สวัสดีผมหมู Only Thailand สวัสดีที่เขื่อนลำตะคองนะครับ วันนี้วันที่ 21 ตุลา 2563 นะครับ วันนี้ผมพาเพื่อนๆมาดูน้ำในลำตะคองนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งวันนะที่ผมพาเพื่อนๆมาดูน้ำในลำตะคองนะครับ ว่ามันเยอะขนาดไหนนะนะผมให้ดูก่อนนะฮะดูกันยาวๆนะครับ เพื่อนๆ นี่เลยครับที่เขื่อนลำตะคองแห่งนี้นะณวันนี้นะฮะ ผมจะบอกให้ฟังนะ วันนี้น้ำที่รับได้นะณวันนี้นะฮะมีน้ำจุได้ถึง 335 ล้านลูกบาศก์เมตรนะครับ ถ้าตีเป็นเปอร์เซ็นต์ก็อยู่ที่ 106%นะครับเขื่อนลำตะคองแห่งนี้รับน้ำได้ถึง 373 ล้านลูกบาศก์เมตรนะครับผม ถ้าเอา 373 ล้านลูกบาศก์เมตรนะฮะไปลบกับ 335 ล้านลูกบาศก์เมตรนะครับ จะเหลืออยู่ที่ 38 ล้านลูกบาศก์เมตร เท่ากับว่าในลำตะคองแห่งนี้ยังรับน้ำได้ถึง 38 ล้านลูกบาศก์เมตรนะครับผมตอนนี้ ก็ถ้าเปรียบเทียบกับเมื่อวานเนี่ยน้ำไหลเข้ามาอยู่ที่ 10 ล้านนะ แล้ววันนี้ก็คือไหลเข้ามา 5 ล้านลูกบาศก์เมตรนะมันก็ถอยลงมาเรื่อยๆนะเพื่อนๆ ก็รอดูพรุ่งนี้ว่าจะมี น้ำเข้ามามากกว่า 5 ล้านหรือเปล่านะ ถ้าไม่มีฝนอัดเข้ามานะ เนี่ยให้ดูกันเลยครับเพื่อนๆ ดูนะฮะส่วนประตูท้ายเขื่อนฝั่งนู้นนะ เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะว่ามีการระบายน้ำหรือเปล่านะ กับสปริงเวย์ฝั่งนี้นะจะมีการระบายหรือเปล่านะ ก็ดูกันยาวๆนะครับไปเดี๋ยวเราไปดูกันตรงท้ายเขื่อนนะ ครับเพื่อนๆนี้ผมก็พาเพื่อนๆมาดู ท้ายเขื่อนนะครับผม ก็ดูฮะให้ดูนะฮะมวลน้ำของวันนี้นะเดี๋ยวผมแจ้งให้ฟังก่อนนะครับ วันนี้วันที่ 21 ตุลา 2563 นะครับผม ปริมาณน้ำในวันนี้นะฮะมีถึง 335 ล้านลูกบาศก์เมตรนะครับผมเขื่อนลำตะคองแห่งนี้จะรับน้ำได้ถึง 373 ล้านลูกบาศก์เมตรนะครับผมถ้าตีเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ 335 ล้านลูกบาศก์เมตร ตีเป็นเปอร์เซ็นต์ก็คือ 106%นะครับผม ครับต้องบอกว่าน้ำวันนี้ไหลเข้ามา ที่ไหลเข้ามาในอ่างนี้นะฮะ5ล้านลูกบาศก์เมตรนะครับเปรียบเทียบจากเมื่อวานนี้ครับ10ล้านลูกบาศก์เมตรนะครับ มวลน้ำฮะมันก็จะถอยลงมาเรื่อยๆนะถ้าไม่มีฝนลงมานะครับผม เดี๋ยวผมจะรายงานสรุปให้ฟังตอนท้ายคลิปนะครับเดี๋ยวผมให้ดูก่อนนะฮะว่า น้ำไม่มีการระบายนะดูกันก่อนนะผมให้ดูฮะที่ระบายตรงนี้นะฮะเขาจะมีการระบายไหมเอ่ย ดูกันเลยครับผม นั่นก็คือของน้ำก็ปกตินะไม่มีการระบายออกไปแต่อย่างใดนะ นี่เลยครับผม ให้ดูกันก่อนนะ ครับนี่เลยนะครับไม่มีการระบายนะเพื่อนๆนี่ฮะ น้ำยังนิ่งอยู่นะ ครับ ต้องบอกว่าการระบายเป็นศูนย์นะครับเพื่อนๆ ครับที่เขาบอกว่าเขื่อนลำตะคองนะได้ระบายน้ำออกไหมไม่ได้ระบายนะคือต้องบอกว่าถ้าจะมีการระบายนะฮะผมต้องบอกก่อนเลยนะฮะถ้ามีการระบายฮะ เขาจะต้องบอกล่วงหน้า 2 วันนะ เพื่อให้การเตรียมการว่าจะมีการระบายน้ำหรือเปล่านะ แต่ ต้องบอกว่าน้ำในเขื่อนแห่งนี้ยังรับได้ถึง 38 ล้านลูกบาศก์เมตรนะเพื่อนๆ เอาตัวเลขกลมๆนะ เราตั้งของณวันนี้นะครับผมวัน ปะก็คือว่าเขื่อนรับน้ำได้ถึง 373 ล้านลูกบาศก์เมตรนะครับ แต่ณวันนี้มีน้ำถึง 335 ล้านลูกบาศก์เมตรนะครับ ก็เอามาลบกันนะจะเหลืออยู่ที่ 38 นะครับ ก็เท่ากับว่าเขื่อนแห่งนี้จะรับน้ำได้ถึง 38 ล้านลูกบาศก์เมตร แต่ณวันนี้ มีน้ำไหลเข้ามานะฮะ5 ล้านลูกบาศก์เมตรนะครับ ก็เริ่มน้อยลงนะ เดี๋ยวรอดูพรุ่งนี้ว่าจะมีน้ำไหลเข้ามาในเขื่อนน้อยกว่า 5 ล้านหรือเปล่านะเพื่อนๆ ก็รอดูกันนะครับ ผมก็จะเกาะติดสถานการณ์น้ำนะให้ฟังเลยนะ ไปนะ เดี๋ยวผมจะพาไปดูที่สปริงเวย์นะ กับประตูระบายน้ำนะว่าเขามีการระบายจริงหรือไม่จริงนะครับ เพื่อนๆไปดูกัน ครับเพื่อนๆนี้ผมก็มาอยู่กับสปริงเวย์นะ ดูนะฮะไม่มีการระบายน้ำแต่อย่างใดนะ ดูนะฮะนี่ผมให้ดูบานเปิดนะฮะไม่มีการเปิดไหลของน้ำเลยนะ ดูฮะ ดูกันเลยฮะต้องบอกว่า ไม่มีการระบายนะ การระบายเป็นศูนย์นะครับผมเพื่อนนี่ฮะผมให้ดูความเป็นจริงเลยนะ ที่เขาว่าน้ำ ทางเขื่อนลำตะคองปล่อยไปหรือเปล่า มีการระบายไปหรือเปล่า ไม่มีการระบายนะครับเพื่อนๆถ้าจะมีการระบายนะเขาจะต้องมีการบอกล่วงหน้า 2 วันนะ นี่ฮะผมให้ดูบานนี้ก่อนนะ ไม่มีการระบายนะ ไปเดี๋ยวเราไปดูข้างหน้านะครับ ว่าตอนนี้กราฟมันขึ้นอยู่ระดับไหนครับ ผมไปเดี๋ยวดูกัน ครับเพื่อนๆนี้เราก็มาอยู่ตรงกราฟวัดระดับน้ำนะ สีเขียวก็ได้ท่วมไปแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะบอกกันนะครับ สีเขียวนี่คือขั้นปกตินะฮะสีเหลืองนะคือการเฝ้าระวังนะ สีแดงคือระดับน้ำวิกฤตนะครับผม ครับแต่ต้องบอกว่าน้ำนะตอนนี้นะในปัจจุบันนี้น้ำในอ่างเนี้ยมีถึง 335 ล้านลูกบาศก์เมตรนะครับผมตอนนี้ผมอยู่ที่สปริงเวย์นะ ในเขื่อนแห่งนี้รับน้ำได้ถึง 373 ล้านลูกบาศก์เมตรนะครับผมไม่มีการระบายน้ำออกแต่อย่างใดนะ ในเขื่อนแห่งนี้นะครับผม เนี่ยตอนนี้ผมก็อยู่บนสปริงเวย์นะ ดูนะฮะ มาให้ดูเลยนะ นี่เลยฮะ ทั้ง7บานนะไม่มีการระบายน้ำออกเลยนะ ดูเดี๋ยวผมให้ดูนะทิวนะ นี่เลยครับ แห้งสนิทนะ ครับ ในโคราช เขื่อนลำตะคองไม่ได้ปล่อยน้ำออกไปนะ ที่เขาท่วมอาจจะเกิดจากการฝนตกนะฮะมันสะสมมานานนะมันทำให้น้ำท่วมได้ง่ายนะ ลำตะคองแห่งนี้ไม่ได้ระบายน้ำออกแต่อย่างใดนะ ถ้าจะระบายนะ ก็ต้องมีการบอกล่วงหน้าอีกสองวันนะ ไปนะ เดี๋ยวผมพาไปดูอีกจุดหนึ่งครับผม ครับนี่ผมก็มาอยู่ตรงสปริงเวย์นะหรือประตูบานน้ำนะที่ปล่อยน้ำออกไปที่สู่โคราชนะคือต้องบอกว่าไม่ได้ปล่อยนะคือเขาไม่ได้ปล่อยนะ การระบายเป็นศูนย์นะครับเดี๋ยวผมให้ดูกราฟก่อนนะครับผมเพื่อนๆนี่นะฮะกราฟนะผมจะบอกว่าสีเขียวนะคือปกตินะครับสีเหลืองนะก็คือเฝ้าระวังนะครับสีแดงเนี่ยคือขั้นวิกฤตนะแต่ตอนนี้สีเขียวก็ได้ท่วมไปแล้วนะครับส่วนสีเหลืองนะฮะก็เพิ่งแตะระดับขึ้นล่างๆนะแต่ยังไม่ถึงขีดกลางของเส้นสีเหลืองนะครับผม นี่ฮะคือระดับน้ำแต่ละวันนะฮะเดี๋ยวผมจะสรุปให้ฟังเลยนะครับผมว่า วันนี้นะฮะมีน้ำอยู่ในอ่างแห่งนี้นะครับ335ล้านลูกบาศก์เมตรนะครับถ้าเทียบเป็นเปอร์เซ็นต์ก็อยู่ที่ 106% นะครับมีน้ำไหลเข้ามาในอ่างแห่งนี้นะ5ล้านลูกบาศก์เมตรนะเปรียบเทียบจากเมื่อวานนะเมื่อวานเข้ามา10ล้านลูกบาศก์เมตรนะแรกๆก็อยู่ที่16ล้านนะแต่ตอนหน้าวันนี้น้ำไหลเข้ามาถึง5ล้านลูกบาศก์เมตรฮะมันก็ ค่อยๆถอยลงมาเรื่อยๆนะครับผมถ้าไม่มีฝนมาซ้ำนะเพื่อนๆ เนี่ยฮะดูเลยฮะ ผมก็พาไปดูประตูบานนู้นแล้วนะประตูบานนู้นเขาก็ไม่มีการระบายออกไปแต่อย่างใดนะไม่มีการระบายเลยฮะฝั่งนี้ก็ ไม่มีการระบายออกไปแต่อย่างใดนะครับแต่ถ้าจะมีการระบายออกไปจริงๆนะครับ ทางนี้เขาจะต้องมีการแจ้งก่อนล่วงหน้า2วันนะมีการแจ้งเตือนนะถ้าจะระบายสู่ไปโคราชนะ ที่น้ำท่วมโคราชบางจุดนะ ต้องบอกเลยครับว่าทางเขื่อนลำตะคองไม่ได้ระบายน้ำออกไปแต่อย่างใดนะครับการระบายนี่เป็นศูนย์เลยนะครับเพื่อนๆนี่ฮะผมให้ดูความเป็นจริงนะฮะผมก็จะรายงานวันต่อวันเลยนะครับผมเพื่อนๆดูกันยาวๆนะครับ ไปเดี๋ยวผมจะสรุปท้ายคลิปให้ฟังนะครับว่ามวลน้ำมาขนาดไหนฮะวันนี้บรรจุได้เท่าไหร่หรือยังไงนะครับไปเดี๋ยวผมจะสรุปตรงลานฮอนะครับผม ครับเพื่อนๆเดี๋ยวผมจะสรุปให้ฟังเลยครับวันนี้วันที่21ตุลาปี63นะครับ ปริมาณน้ำณวันนี้นะฮะ335ล้านลูกบาศก์เมตรนะครับถ้าตีเป็นเปอร์เซ็นต์ก็อยู่ที่ 106% นะครับผม เขื่อนลำตะคองแห่งนี้รับน้ำได้ถึง373ล้านลูกบาศก์เมตรนะครับถ้าเอามาลบกันจะเหลืออยู่ที่38ล้านลูกบาศก์เมตรนะครับ เท่ากับว่าเขื่อนลำตะคองแห่งนี้ยังรับน้ำได้อีก38ล้านลูกบาศก์เมตรนะครับผมยังรับได้อยู่นะการระบายเป็นศูนย์นะครับผมต้องบอกว่าการระบายเป็นศูนย์นะฮะตรงนั้นก็พาเพื่อนไปดูแล้วนะไม่มีการระบายนะฮะฝั่งนี้ประตูก็ไม่มีการระบายนะฮะถ้าจะมีการระบายนะฮะเขาจะต้องแจ้งล่วงหน้า2วันนะฮะ2วันนะต้องมีการแจ้งล่วงหน้านะ ก็รอดูกันไปเรื่อยๆนะครับว่าจะมีการระบายหรือเปล่านะก็ให้ดูก่อนนะครับผมก็จะมาเกาะติดตามสถานการณ์น้ำให้ฟังนะวันต่อวันนะครับผมเพื่อนๆก็ไม่มีอะไรนะครับก็ฝากติดตามช่อง Only Thailand ด้วยนะครับพรุ่งนี้ผมจะมารายงานให้ฟังนะครับผม สวัสดีครับผมแล้วเจอกัน